ค่ะหลังจากที่แบ่งปัน วิธีกินเที่ยวมาหลาย คลิปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันวิธีสร้างรายได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ออเดอร์พวงหรีดแล้วก็จะมาปริ้น กระดาษปริ้นป้ายพวงหรีดกัน ก็เริ่มจากนี่เลย กระดาษ ที่สิบเจ็ดนิ้ว เออสิบเจ็ดเซน ผู้ผิด สองด้านเท่ากันไปเลยสิบเจ็ดเซน ปกติก็ตัดไว้นะวันนี้หมด อ่า เจ็ดเซน ก็เป๊ะแล้วความแค่ตรง แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัด ก็ได้อยู่ ก็จะได้มาเป็นแผ่นแบบนี้ โอเค แล้วเราก็จะมาปริ้นกัน ผ้าที่คลุมก้นถุงออกก่อน ค่ะการปริ้นของเราเราก็จะใช้คอมพิวเตอร์ใช้โปรแกรมนะคะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพราะว่าถ้าหากว่าจะมาใช้แบบ อ่า อะไรอะ เขียนป้ายอย่างเงี้ยคงยากเนาะเพราะว่า แรกๆแล้วที่เราเปิดร้านก็ ปัญหาแรกที่เรากลัวที่สุดก็คือการเขียนป้ายเพราะว่าบางครั้งข้อความที่ยาวๆก็จะมีปัญหาได้นะคะตอนนี้ก็ เปิดเครื่อง เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็ตรวจสอบความถูกต้อง เหมราชอรพันธ์ทำทองพร้อมลูกตกลงนะคะ ก็จะมาอยู่ในนี้ นี่ จัดการให้เราเรียบร้อย แล้วก็รักและอะไรเราก็ พิมพ์เป็นตัวใหญ่ ขนาดใหญ่อีกนิดนึง เก้าสิบ เหมราช ตัวหนังสือก็มีให้เลือกนะ แต่วันนี้ก็เราจะใช้ตัวนี้แหละเรียบร้อยดีเนาะ แล้วนี้ก็มีกรอบให้เลือก เราติ๊กลงไปเขาก็เนี่ยเลือกกรอบ กรอบก็จะมีหลากหลายมากนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เยอะมากเลย ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ เนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เห็นไหม เอ้ นี่ก็พร้อมปริ้นได้เลย เพราะว่าตัวหนังสือถ้าข้อความมันเยอะมันก็จะแบบ อ่า คลิกพิมพ์ อืม แล้วก็ใส่กระดาษไป นี่ก็ปริ้นออกมาแบบนี้ ค่ะ ใส่กระดาษให้ถูก อิปสันนะคะเพื่อนๆ ราคาก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ก็ง่ายในการใช้งานนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ถ้าเราแบบจะต้อง มาแบบเขียนเองเนี่ย <laughs> คงจะพังนะคะ เพราะว่าข้อความมันยาว สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ จากเปิดร้านแล้วก็เป็นกังวลเรื่องเขียนป้าย คือถ้าป้ายพังมันก็พังเลยอะเนาะ ก็ ติดต่อเราได้ อ่า เดี๋ยวเราก็มาตัดอีกทีนึง ยังไม่เป๊ะก็มาตัด นี่ก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมากรีดแต่งขอบให้เรียบร้อยนะ อ่า อืม อืม นิดนึง ค่ะเพื่อนๆคะ หลังจากที่เรา อ่า ปริ้นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาติดไม้พวงหรีดนะคะ ติดข้างหลังยังไงก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเบอร์เก้านะคะ แล้วก็ใช้ อ่า สกอตเทปติดรูปแม่ขอสกอตเทปก่อน ใช้ด้วยกันเนาะแม่ยืมแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ใช้สกอตเทปติดอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้นัดลูกค้าไว้ ต้องส่งให้ตรงเวลา เวลานี้สำคัญนะคะเพื่อนๆ พอดีวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็มีงานเข้าพอดีเราก็อยากแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ยืมแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ก็พอหลังจากที่เราติดไม้แบบนี้แล้วนะคะ ใช้สี่อันนะคะ ติดกันเนี่ยก็จะเกิดพอดีเลย เราก็ใช้นี่เลย แปะลงไปไม่ดองมากคนทำก็ได้เนาะแป๊บนึงนะ อืม เห็นไหมเห็นไหม เออ ก็ใช้เนี่ยนะคะ สกอตเทปยึดไว้ ยึดไปเลย เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเหมือนกันเป็นเบอร์หกนะคะเพื่อนๆ ยึดลงไปหัวท้ายก่อน เนี่ยมันจะพอดีขอบเลย อย่างนี้นะ เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ เผื่อบางคนว่า เอ๊ะ ทำยังไง อันนี้ก็จะเป็นอาชีพเสริมของเรานะคะ เพื่อนๆ อาชีพหลักก็จะเป็น ทันตาภิบาล เจ้าพนักงานทันตะสาธารณสุขอยู่ที่รพสต อนามัยสมัยก่อนนะคะ อย่างนี้ก็เรียบร้อยเนาะ ต่อไป ก็เนี่ยแหละ สามารถ ขูดหินปูน ถอนฟัน ถอนรากถอนโคนได้นะคะ <laughs> เออ ประมาณนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องฟันก็ สอบถามก็ได้นะ นี่ คนเราไม่จำเป็นต้องมีฝันเดียวใช่ไหมเพื่อนๆ ต้องมีหลายฝันเข้าไว้นะ เสาร์อาทิตย์เราก็จะมาทำงาน อ่า งานที่เรารัก รักงานที่เราทำ เรากะได้แล้วนะ ปกติเราทำได้อยู่เพราะเราทำบ่อยเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ทำหัวท้ายก่อน ตรงนี้ก็ได้ ยึดให้แบบมันตึงไม่งั้นอะไรนะ มันจะงอ เนี่ย ก็เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งอัน อ่ะ ต่อไปนะ ไปติดกัน อ่า วิธีติดก็ง่ายๆ นะ นี่พวงหรีดที่เราเตรียมไว้ เขาก็จะเอาแบบกลม ทั้งหมด เออ วิธีติดของเรานะคะ ก็มาติดอันแรกก่อน นี้เลย หลังจากที่เราเตรียมพวงหรีดแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็เอาป้ายที่เราทำแบบนี้นะคะ เราพิมพ์มาเนี่ย นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย มาวางแล้วก็แม็กติดไปเลยค่ะ ติดที่ดอกไม้นี่แหละ ติด อันนี้ก็ยึดได้ จะวางตรงวางเอียงก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เนี่ยไม่ยากเลย แค่ติดไม้ได้ก็ วิธีทำพวงหรีดนี่เราก็แบบกลมนี่เราก็สอน แนะนำไปแล้วเนาะสอนไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้ว่างใครสนใจสีอื่นเราก็มาสอนสีอื่น ด้วยก็ได้ อ่า นี่ก็จะเป็นการติดป้ายที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนี่เลยแบบนี้เลย อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนี่ติดอย่างนี้เลยอันนี้นี่เราแค่เสียบไว้เฉยๆเดี๋ยวเคลื่อนไหวได้อยู่เรายังไม่ได้ติดกาว แล้วก็ดูว่า กึ่งกลางอยู่ตรงไหน แม็กเลย ติดดอกไม้ก็ได้หรือว่าจะติด กับกระดาษก็ได้ ให้ยึดก่อนหาแนวยึดให้ได้ อืม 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 นี่แบบนี้ก็ได้แล้วอันนี้ก็ อย่างนี้คือหล่นลงมาแล้วก็ แล้วติด โอเค ก็เสียบกาว อันนี้ก็เสียบกาวนะ เสียบเข้าไป ตรงไหนสวยตรงนี้ใช่ไหม ติดเลย อืม แบบนี้ก็ได้อีกหนึ่งอันนะ อืม นี่ก็เหมือนกัน ป้าย ใช่ไหม หาแนวร่วม อ่า หาแนวร่วม ยึดตรงไหนได้ยึดไปเลย อุ้ย แนวที่ได้ติดกาวก็ติดกาวเผื่อหลุดเนาะ ไปอ่ะ นี่อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่สนใจวิธีติดป้ายสำหรับดอกไม้สดนะคะเราขออุบไว้ก่อนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี นะคะกดติดตามไว้ก่อนนะคะแล้วก็ครั้งหน้าถ้ามีดอกไม้สดเข้ามาเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมนำส่งค่ะ